สวัสดีครับพี่น้องก็อยู่ที่ฝูงงัวของเสี่ยศักดิ์นะครับ พามาเบิ่งงัวนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องเพราะว่างัวไล่ไปไล่มานะครับ ก็ได้เวลาปล่อยนะครับ พี่น้องชมบรรยากาศ ปล่อยงัวออกเลี้ยงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ปล่อยเช้าทุกวันเลยเหรอครับพี่
เช้าอะ
อ๋อ สำหรับงัวก็ถือว่าเช้านะครับ พี่น้องประมาณ9 โมง น่าจะได้นะครับ อ่ะนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง โอ้ไปแล้วนะครับพี่น้อง สะออนนะพี่น้อง <coughs> ฝูงนี่200ตัวนะพี่น้องโดยประมาณนะครับ เบิ่งมันบรรยากาศงัวกินน้ำนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง อากาศดีนะพี่น้องกลางไร่กลางนานะครับ บรรยากาศ สดใสนะครับ เอ้ย นี่นะครับ โอ้ ถือว่าน้ำยังดีอยู่นะครับพี่น้อง ไล่ไปเลี้ยงมือนึงมี 3-4 กิโลนะครับพี่น้องไปกลับนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เลี้ยง3คนนะครับ ฝูงนี้นะครับพี่น้อง มีเสี่ยศักดิ์กับลูกน้องอีก2คนนะครับ โอ้อากาศดีนะครับพี่น้องกำลังกินน้ำกันอยู่นะครับ นี่นะพี่น้อง หนาๆนะครับ หัวโล้นก็มีหลายตัวนะครับพี่น้อง ไปไป ตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมเล่มั่นนะครับพี่น้อง อาจจะมีเล่นิดๆนะครับหรืออาจจะ ผมว่านะครับ ไปแล้วนะครับ ไปไป นี่นะครับ บอลยางเทียนะครับพี่น้อง ไปไป ไปเร็ว เอ้ย หลบหน่อยหลบหน่อย ยังไม่หิว <laughs> ยังไม่เดินนะครับ โอ้ ยังออกกันอยู่นะครับพี่น้อง ไปทางเดิมไหมพี่
วันนี้ไปทางนี้มั้งครับ
อ๋อเปลี่ยนทางนะครับพี่น้องหญ้า
เดินเรียบเลย
นี่ครับว่าบ่มีสะพายนะครับต้องมีผู้ยางนำนะครับจ่าฝูง ไปเลยไปเลยจ่าฝูง <laughs> นี่นะพี่น้อง นี่นะพี่น้อง จ่าฝูงนะครับไปแล้วนะครับ เบิ่งว่านะพี่น้องนี่เริ่มยางนำยางตามไปแล้วนะพี่น้อง สวยนะพี่น้อง ไปแล้วนะพี่น้อง ตามจ่าฝูงไปแล้ว โอ้ อยู่ในคอกหน่อยเดียวนะครับออกจากคอกแล้วโอ้หลายคักนะครับ เอื้อนเอาลูกนะครับพี่น้อง ตัวไหนนะพี่คู่มันตัวไหนนะ
กูมันไปแล้ว
เข้าไปแล้ว อ๋อ โอ้ผมมักงัวน้อยตัวนี้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้นะครับ โอ้ถือตาอีหลีนะครับ บ่ผิดหวังนะครับ เจ้าเลย ผมเราคุยกับแกเดี๋ยวผมเดินตามสักหน่อยก่อนนะครับ
ไป เดี๋ยวผมรอนี่
ครับเดี๋ยวผมกลับมาเดินแป๊บเดียวพี่ ห้ายางเบิงบรรยากาศนะครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ความสุขนะครับพี่น้องสวรรค์บนดินนะครับ บ่ต้องบรรยายนะครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาได้เบิ่งงัวนะครับพี่น้อง เบิ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ สวยๆมากกินข้าวเลี้ยวนะครับปล่อยงัวนะครับย่างตาม งัวนะครับเด็กเลี้ยงงัวนะพี่น้อง ชีวิตที่อิสระเสรีนะครับพี่น้อง เป็นทาสแต่เมียก็พอนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ ตัวดำเปื้อนฝุ่นนะครับพี่น้องแต่เงินเต็มกระเป๋านะครับ คิดว่าย่างตามเงินนะครับพี่น้อง คิดว่าเลี้ยงเงินนะครับเงินออกดอกได้นะครับพี่น้อง เงินมีชีวิตนะครับ โอ้ ดำหนาดีนะพี่น้อง กันย่างนะพี่น้อง บ่ทันได้อยู่นะครับ อีกจักหน่อยก็แตกกระจายกันนะครับแล้วก็กินนะครับพี่น้อง สะออนนะครับพี่น้อง คำว่าความสุขมันอยู่บ่ไกลตัวเฮาอีหลีนะครับพี่น้องมีแต่เฮาออกจาก ความสุขไปหาความสุขนะครับพี่น้อง ทั้งๆที่ความสุขมันอยู่ไกลตัวเฮาอีหลีนะครับแต่เฮาเบิ่งบ่เห็นนะครับ แล้วแต่คนนะครับพี่น้องมักไผมักมันนะครับหาความสุขเจ้าของให้พ่อนะครับ ท้ายขบวนนะครับพี่น้อง ผมมักว่าหน่อย2ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับพี่น้อง เบอร์64นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คันอยู่ในฟาร์มใหญ่เนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงนะครับตัวเนี้ย งามนะครับ มึงท้ายขบวนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้บ่าวม็อบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แทนคำขอบคุณนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีครับ